จะเดินห้างไปทิมจังหวัดชุ่มพรสนอำเภอพะโตนะคะเป็นเอทอร์แรกคทิโมเดม่าเลยนี่คือสดสดเพิ่งเก็บลงม,มาเลยมีม,ม,มดไม่มีมดมหวานช่ำม,มากฉ่ามากนี่ม,นมากินกันแล้วเดียวหวาน เจ้าทิ้นผ้าหรอกที่สันสองเย้ yeah. ตอนนี้โม่กำลังจะเดินห้างไปที่บ้านเจ้าทินสึงโมนัดไว้11โมงตอนนี้เป็นเวลา1 0โมง37นาทีแต่ว่าโม่เสืวโม่ไปทันจะบอกว่าบรรยากาศท่ามือปันเจ้าทินคือดีเพราะว่าเจ้าทินอยู่ภาคใต้จังหวัดชุมพรอำเภอพะโตนะคะเป็นเทอแหลรที่โม่เดมาเลยซึ่งตอนนี้เดยคุยกับท่าเจ้าทินไว้เียบอยว่าแบบเขามีแบบอาหารพื้นบ้านอาหารแบบวิธีการวิธีการใช้ชีวิตของเขาให้โม่เบิ้งแล้วโมก็จะไปเบิ้งแล้วก็ไปชิมอาหารฟีเมื่อของเขาเดี๋ยวจะไหนเข้าไปกันเลยแล้วกันที สำคัญก็คือมือน,นี่โมจะได้ไปกินผู้เรี่ยนในสวนสดๆดเลยอันนี้คือแบบโอ้ยแบบใครก็ต้องมาให้ได้ปะเลยตอนนี้เรามาถึงตามแมพที่พี่เขาให้มาแต่ว่าเ่อสุดทางแล้วแล้วก็เป็นน้ำตกลงไปเ,ออเดี๋ยวเราจะโทรหาพี่เขานะคะกำลังโทรโทรไป มันไม่มีอันขึ้นเราต้องขี่กับคุณไปก่อนเอาแล้วภารกิจตามหาเจ้าถิ่นมาได้แล้วแบบโทรหากันเมไดอแล้วแบบนี้อยู่อยู่สุดป้ายน้ำตกนะคะน้ำตกเหวหลมอันนี้ตามแมพที่พี่ให้เขาให้มาแต่ว่าเราจะไปหาสัญญาณก่อนเพื่อที่จะโทรหาพี่เขาโทรเบอร์ได้ไม่มีไม่มีวี่แววเออมันไม่มีสัญญาณแล้วเราก็เลยจะมาถามร้านมินมาม์ทนะคะทุกคนอ๋อมีมีมแล้วไม่แล้วอู้มาแล้วสัญญาณเรามาแล้วค่ะมี่อนอ่อนใช่ไหมตรงนี้ ก็นึกว่าจะรับการุณาเติมเงิน,นะคะ่ะทำไมไม่รับสักทีฮัลโหลครับสวัสดีครับฮัลโหลค่ับพี่หนูมาถึงแล้วนะคะตอนนี้อยู่ร้านแสงมินิมาทค่ะพอดีเมื่อกี้เข้าไปตรงน้ำตกแล้วมันไม่มีสัญญาณก็เลยขี่รถกลับออกมาค่ะแสงมินิมาทใช่ไหมครับใช่ครับเดี๋ยวกลับเข้ามาเดี๋ยวให้น้องออกไปรับติ๊กตางโอเคค่ะครับผมมันจะมีเต็นท์อยู่โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้โห พูดภาษาไทยนี่แหละแลว่าฟังยากมากเลยนะทุกคนไปไปต่อไปเข้าไปเลยมันจะมีรีสอร์ทโอ้โหทางเยอะอู้เตอ้ตายตายบ้าไอ้บ้ายังไม่เอยันไมเจออะไปครับทำงนั่นเโอเคครับขอบุรัายังไงก็เจอแล้วอุ่นใจแล้วนะคะทุกคนคือเราไม่โดนเทแล้ววันนี้เรามาถึงแล้วทุกคนมันอยู่ลึกมากแล้วก็เราก็งงมากเลยโอ้โหอยู่กับธรรมชาติจริงๆเราเดินเข้าไป สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรคะพี่นี่บ้านเขตโฮมสเตย์ครับเเตป็นที่พักโฮมสเตย์แบบธรรมชาติบ้านๆสบายๆครับไม่มีห้องพักอะไรหรูหราครับอยู่ค่อนข้างลึกตะกี้หนูไปถึงหน้าน้ำตกเลยค่ะแล้วทีนี้มันไม่มีสัญญาณก็เลยไม่มีสัญญาณขี่ออกมาใช่โอ้ต้นดุเรียนปลูกมันอยุดเกิดอย่างนี้เลยเหรอคะปลูกอย่างนี้ได้เลยครับโอ้โหแถวบ้านหนูไม่มีเลยนะในแบบนี้แถวบ้านหนูไม่ ก็วันนี้เราเราจะทําอะไรบ้างคะวันนี้ก็น่าจะมีกุ้งอบสมุนไพรโอ้แล้วก็มีไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นแล้วก็มีไก่ย่างก็มีผัดผักเลียงผัดเคยด้วยใบเหลียงผัดไข่ใบเหลียงผัดไข่ <c oughs> เดี๋ยวผัดเองด้วยนะผัดเองด้วยนะได้ได้ได,ไดต้ต้องกินด้วยกันนะคะอ่าครับโอเคแต่ทําให้ดีนะเพราะว่าที่นี้มันไม่ได้เลี้ยงน้องหมาโอ้ยไุณเลี้ยงเล่นไปเลี้ยงคุเลี้ยงคุณเห็นแมวน้องหมาไม่เป็นไร พวกพี่กินได้แล้วนะอ่าเดี๋ยวผมจะจ้างเขาให้ช่วยกินโอเคค่ะห้าสี่สามสองเริ่มด้วยเริ่มด้วยเปิดรายการเปิดรายการนี่หนูเปิดมาแล้วค่ะเอาเปิดมาแล้วใช่ไหมวันนี้จะทําอะไรบ้างหุงข้าวหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่นะอย่นี้เลยก็คือว่าคือตัดแบบสดๆมาเลยสดๆมาเลยครับสดมาเลยใช่แล้วก็ใหญ่มาก แร้บุแคนแค่เล็กนิดเดียวแล้วก็อ <Syndrome> <ต>ันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นกระบอกที่สำหรับกุงข้าวอันนี้กระบอกสําหรับตุ๋นมันจะมีกวาปิดอยู่ด้วยอ่านี่มีนกววปิดครั้งแรกสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือกระบอกไม้ไผ่ใบครุ้มข้าวสารข้าวสารนี่ก็ต้องเอาไปซาวน้ําก่อนเดี๋ยวผมไปเอาซาวให้ก็ได้ไม่ต้องลุกก็พี่เขาคุยเก่งมากเลยเราต้องฟังให้ทันวิธีการห่อจับมาแบบนี้ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งกระจายแบบนี้อ่าจับแบบนี้ อ่าจับแบบนี้แล้วก็พับแบบนี้อ่าแล้วก็หนีบลงไปแบบนี้ไม่ต้องให้แน่นโอเคแล้วก็หักกลับไปด้านหลังปึ๊บปึ๊บให้ยาวหน่อยให้ยาวหน่อยไอ้ไอ้อห้หวใกล้เคียงกันถ้าหใกล้เคียงกันมันจะสวยเวลาใส่กระบอกมันจะสวยอโอเคทำไปเรื่อยๆครับจนหมดทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดเ็ดไปเรื่อยๆภาษาอีสานอาได้พูดอาสาได้เลยโอ้ยมันอะไรตัวสองเนียงแบบว่า ดีมากเลยแม่มาทำเนี่มนให้มาเลยครับนี่เอาใส่หนึ่งช้อนแล้วก็ใจออกให้มันแบบกรเนียนยาวๆเนึงแน่าต๋มหนูชื่อน้ำโมนะครับครับผมทำเพจน้ำโมจะเที่ยวถ้าน้ำโมออกคลิปนี้ลงไปแล้วก็คนก็จะมากันเยอะใช่อยากให้คนมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าเล็บชุมพรน่าเที่ยวมากเลยหนูว่านะที่นี้ปกติจะจองข้ามปีกันเลย สนุกมากเลยไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยวิธีการดังเกตก็คือตอนนี้ใส่น้ำไปใหม่ๆแบบนี้มันจะเป็นลักษณะน้ำสีใสๆแล้วก็พอเอาไปหขงได้สักพักหนึ่งน,น,น้ำก็จะเป็นขาวขุ่นพอทิ้งไปสักพักหนึ่งน้ำก็จะเปลี่ยนสีเป็นน้ำใสอีกครั้งหนึ่งเป็นอันว่าข้าวสุกแล้วจากนั้นก็คว่ำกระบอกลงเป็นอันว่ากินได้เดี๋ยวไปที่กองไฟเลยกับ เทิดเชื่อมือเขา้อมสามรอบแล้วตอนเช้าสองรอมอบกไปสุดยอดก็เข้าไปดูในคลิปเห็นมีภาษาบ้านไอสานบ้างเราคุยภาษาอีสานกันไหมคะ ต้องใส่เวลาดนบาดไอทีเขาจังสิสุตเอ่อแต้ๆว่าถ้าถ้าหมายไฟมันบางอ่ะความร้อนมันจะเร็วแล้วก็ปกความร้อนเร็วเนี่ยข้าวก็จะทุบเร็วแต่ถ้าหมายไฟหน้าเนี่ยความร้อนมันจะข้าวใบชาแล้วก็จะทุบชามันมัน,มนกำหนดเวลาไม่ได้ฟังรู้เ,เรืเอ่งรอง<ร>อยู่เด้อฟังรู้เรื่องอยู่อีลีอีลีบอีลีพี่เขาเก่งมากเลยอ่ะต่อไปห้าสี่สามสองอชชั่ง เมนูต่อไปทําอะไรไข่ตุ๋นไข่ตุนไข่ตุนใช้อะไรบ้างครับใช่ไข่ค่ะใช้ไข่อะไรอีกอย่างเดียวอ้าวใส่มะเขือเทศนี่ยมะเขือเทศเราทําที่บ้านเราก็เราก็ตีไข่แล้วก็ไปตุนเลยถ้าที่นี้ผมจะใส่อันนั้นด้วยใส่กะปินิดๆอันนี้ตอกไข่เลยนะคะตอกไข่เลยครับหรือว่าใส่เกลือนิดๆเอาสูตรพี่เลยค่ะพอดีไม่ได้ใส่สูตรครับใส่เยยืดใส่เยยืด นี่มันจะสวยก็ดูทำกับข้าวเก่งเหมือนกันนะนุ่ทำกับข้าวทำรายการทำกับข้าวด้วยคนหนึ่งกินด้วยไม่ได้คนหน่งกินด้วยไม่ได้นะคะเราอยู่คนเดียวเท่ด้ยหรอคะเท่เลเยอะขึ้นเยอะขึ้นนี่มันอร่อยตรงกะปินี่นะว้าวมันจะหอมไม้ไผ่ด้วยใช่ไหมมันจะหอมไม้ไผ่หอมอันฝอย ไก่ขมิ้นอันนี้หมักไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อให้ขมิ้นมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่มันจะเหลืองน่ารับประทานและต่อไปก็คือไม้ที่ยาวย่างโอ้โหเ <Gray> มนูต่อไปนะคะเดี๋ยวโมจะทำ ใบเหลียงผัดไข่นะคะแล้วก็ให้พี่เขาบอกสูตรความอร่อยเริ่มแล้วนะคะนักเลงมากนะกำบข้าวมือล้วงกับเบาเลยรู้สึกเท่เวลาได้ทำตุขามเป็นถ่ายรายการที่ไหนแล้วไปเจอเจ้าของบ้านที่สนิทเลยมันหละนะไม่มีไม่ไม่ก่อนเหตัวมากเขาจะเกร็งๆแต่มาที่นี่เจ้าของบ้านชวนคุยแทนแต่หนูคุยไม่ทันานะเนี่ย <laughs> <c oughs> <c oughs> ไม่คุยไม่ทันเลยเสียงผมอาจจะไม่ดีแต่หน้าตาผมหลอกว่า ผัดต้องให้เขานะคะต้อง <im it> สูตรใบเดียงผัดไทยน,นะคะใส่แค่ผงปรุงรสแล้วก็ซอสหอยซอดไ<ต>ด้แค่นั้นผัดไข่ให้แห <im it> ้งห้แงๆไลายยืดๆหน่อยๆกันแบบหิวมากอ่ะ <laughs> วันนี้เรามีกับข้าวเยอะมากเลยนะคะจากที่เราได้ทำไปเมื่อกี้นะก็จะมีไข่ตุ๋นกุ้งอบนะคะแล้วมีแกงส้มแล้วก็มีใบเลียงผัดไข่มีอะไรอีกเนื้อเนื้อไก่ย่างกำลังย่างอยู่มาแล้วโอเคข้าวมีข้าวด้วยข้าวมา ก็ข้าวา็ข้าวา็ข้าวมอแล้วหัวได้เลยมันแน่นเขาเรียกต้องต้องเฉียงเปิดข้าวออกมาหอมมากวิธีกินก็คือเราต้องปอกแบบนี้แล้วก็จับแบบนี้็เาจะัแล้วก็เอาเอาช้อนมาหนึ่งอันแล้วก็ตักกับข้าว เขาสวยใช่ไหมคะเนี่ยเขาเขาสวยใช่ไหมคะเขาสวยครับทำไมมันอยู่กันเป็นก้อนดีจังอันนี้ข้าวสวยถ้าฝั่งนี้สวยฝังนี้รอนีห้ล้ช่วงลาที่เราอร้อนเหรอรอร่อยข้าวหอมอ่ะคุ้มไหมครับที่มา สุดมากต้องขอบคุณทำเชื้อเชิญจากับนงจิ้มอมเมนต์โมใช่ไหมคะคอมเมนต์ว่าอะไรนะคอมเมนต์ว่าอย่ามาเลยจุ๋มพอนโมก็เลยอยากมาใช่ไหมยี่โมใช่ยิ่โบอกไม่ให้มาหรอกอะไรนี้โมจังยี่งแบบต้องไปให้ได้ได้กินยังแบบตักเลี้ยงเป็นไงบ้างอร่อยมากเลยมาหมดอ่ะเ่้ยข้ามาแล้วไปรสมันหอมอ่ะ นี่ลองอึงในก็บอกมันจะมีความนุ่มหนึบแล้วก็หอมอม,มันอร่อยอะ่ะอธิบายไม่ถูกเพราะว่าเพิ่งเคยกินครั้งแรกกุ้งแบบนื้อแบบเด้งดึงๆเลยกุ้งนุ่มมาก ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงมากคะอาหารอร่อยไหมคะ,อ,ะอร่อยมากครับรได้ยิมพีเมืองนโมนะปกติจะทําเป็นคนชอบทําอาหารมากแต่วันนี้ได้ยิมพี่เมืองนโมก็อร่อยเหมือนกันนะ<อ>เหมือนกับเจ้าถิงทาเองเลยเหมกับเจ้าถิงทำเองจริงๆอ่ะนี่เป็นเจ้าของบ้านแต่คนที่ติดต่อมาเขาใช่เจ้ากินของเราก็คือคนนี้นี่คือคนที่ติดต่อคนที่เป็นกันกับผมน้โมแล้วก็เข้าพดทวิ่งไงนะ ว่าจะเที่ยวใต้มีใครแบบว่าอยากพาเที่ยวจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่คอมเมนต์่พี่ก็คอมเมนต์พร้อมยังคะพร้อมที่จะพาโมไปเดินสวนเรี่องคะพร้อมนะคะมีสวนอะไรบ้างสวนอะไรบ้างทีพี่มีสวนอะไรบ้างมังคุดกับทุเรียนมังคุดกับทุเรียนใช่ไหมป่ะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยค่ะโอเคครับตอนนี้ฟ้ากําลังจะร้องไปเจอกันในสวนครับเย้ม ต่อไปก็ไปไหนนะไปนหนพันเดี๋ยวจะพาไปชมสวนบางคุดมีน้องน้องอะไรนะแนะนําตัวหน่อยแนะนาตัวก่อนแนะนาตัวกล้องครับกล้องไม่ใช่กล้องโ้นนะไม่ใช่กล้องอะไรไม่ใช่กล้องไม่ใช่นาะอ่านุ่นลูก สีดำดเนี่ยอันนั้นอันนั้นทานได้แล้วถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าตรงตรงก็คือกระโดดแล้วก็หยิบอ๋อถึงไม่ถึงเอาไปเอาเดี๋ยวไปเอาไม้ถอยมามังคุดเต็มต้นเลยค่ะนี่เลยนี่คือต้นมังคุดที่ทางเราเขาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกรุนก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ปิดอ๋อแล้วก็ได้เลยใช่ไหมครับเราได้เนี่ยครับ พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้รุนครับรุนครับรุนเข้าไปแล้วก็บิดแล้วมันก็จะหล่นถ้าภาษากลางเขบอกว่าเอาเข้าไปข้างในนี้แล้วก็บิดใช่ไหมที่วูถ่ายตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดีายวเด้๋ยวเดี๋ยวี๋ยวเบี๋ยวเดแล้วเ็บิยวดี๋ยวเด้๋วเดเดี๋ยวเดี๋ยวเดอ๋ยดยดียวียเียวเเอียขออยยียีดีดเเดี๋ยวีีดเเดยวดย ก็หลุดแล้วได้แล้วได้อยู่ได้อยู่เขารับคนเก็บไหมคะรับคนเก็บเอาพุชไหมเลยยหเล้ยย่ะนี่ไงดูดิหน่วยใหญ่แบบคักเอาพุชหน่วยใหญ่แบบคักเอาพาเพุชใหม่ดิหน่วยใหญ่แบบคัก คนที่นี่พูดอีสานที่จริงต้อพูดภาษาใต้ได้ด้วยเร่องดิเอาต้องพูดภาษาใต้ทีนี้ภาษาใต้ลูกเติบจังลูกเติบจังว้ายไปว่าลูกใหญ่จังไปว่าลูกใหญ่จังนูนหมดเย้ยนูนหมดใหญ่ตอนนี้นะคะทุกคนฟ้าฝนเริ่มมาแล้วนะคะ่ง ใหญ่กว่าหน้าเลยเพิ่งเคยเห็นเลยค่ะปพาะกตีเห็นแต่แบบนี้อ๋ออันนี้ดำดอกก็เรียกดำดอกอันนี้เขาคัดอันนี้ขายในไทยเนี่ยขายในไทยที่คุณได้กินแต่แบบเนี้ยคุณยังได้ไม่เห็นเลยเนี่ยกว่าจะไปถึงถึงบ้านหนูดำหมดแล้วใช่ไหมดำเราแบบนี่เนื้อฉ่ำมากเลยเขา ดูนี่ทุกคนดูนี่คือสดสดิ่งเก็บออกมาเลยอ่าเนื้อเนื้อเนื้อไม่มีมดไม่มีมดหวานชำมากช้ำมากนี่ไม่กินกันแล้วเพียวหวาน ราชมมังคุดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูทุเรียนต่อเนาะพร้อมยังคะเดี๋ยวไปดูวิธีการตัดทุเรียนครับเดี๋ยวจะให้น้องโมรับด้วยรับรับทุเรียนนักแข่งจะไม่เป็นแพงนักแข่งนักแข่งยังไม่เหลือไปเลยถึงแล้วนะคะทุเรียนได้หนามอ๋ออันนี้พันใหม่พันใหม่พันใหม่ใช่ไหมพันใหม่พันไร่หนามครับพันไร่หนามมันเหมือนมะพร้าวบ้านหนูเลยอ่ะอ๋อเหรออ๋อ้ยบปิดทุเรียน อบอยู่อย่างนี้นั่นหรอคะตอนดุเรียนเนี่ยตอนดูเรียนอยู่อย่างนี้เลยโอ้โหต้องเลือกลูกปี่เก่อันนี้สุกเรื่องเขอันนี้แก่แล้วครับอันนี้แก่แล้วเขาฟังเสียงครับเสียงมันจะโปร่งครับแต่ถ้าลูกอ่อนเสียงมันจะแน่นครับนี่เขาฟังอเาะดูเสียงมันจะโปร่งครับเสียงมันจะออกปีโอ้เสียงฟ้าเราจะ ตัดดูไหมครับลองอ๋อเราจะตัดเลยเหรอคะลองตัดดูไหมครับนี่ครับเอานิ้วหนีบแบบนี้แล้วก็ดันนิ้วมันก็หนักต่อมือก็ได้อุ๊ยอ้ยอุอุยนี่ครับโอ้ยง่ายมากแล้วก็เอาลิ้นแตะที่กขั้วดัวถ้าหวานหวานก็คือโชว์โชว์หน่อยน้องน้องไม่ให้น้องโชว์อ๋อนี่คือหวานกันอ๋อนี่คือแตะได้จริงจริงนะเขาลองเอาลิ้นแตะดูมันจะหวานครับเออมันจะหวานมันจะหวาน โอ้ดูค่ะสูงมากเลยสับดีๆนะฟ้าก็ร้องเอ้าวห้าทีสามสองเฮ้ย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 ทำไมมันอยู่อ่ะเพราะว่าน้ำกับกระสอบมันจะเกาะติดกัน ฝนตกลงมาพอดีเราก็เลยได้ทุเรียนนะคะพี่แน่นิดเดียวเองได้จที่จริงจะมีวิธีการดูทุเรียนอะไรหลายกินทุเรียนด้วยแต่วันนี้ไม่ทันแล้วเราไม่ได้สาธิตวิธีการกินทุเรียนให้ดูเสียดายมากเสียดายมากเสียดายมากแล้วก็ขอขอบคุณพี่เจนนะครับเจมส์ต้องที่ ดูแลโมอย่างดีนะคะวันนี้แล้วก็พาทำกับข้าวพาได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นที่เราไม่เคยได้สัมผัสแลวก็ได้เจอคนแปลกๆด้วยใช่ได้พบาอารมณ์ดีมากเลยนะคะแล้วก็เปิดโฮมสเตย์ใช่ไหมคะรับ้านเชฟโฮมสเตย์ครับสามารถแวะมาเยี่ยมได้รับรองไม่ผิดหวังกับข้าวอร่อยแล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่แบบนี่แหละได้มาเจอกันนะคะเป็นยังไงบ้างทุกนนี้ สนุกพูดน้อยพูดน้อยไม่กล้าคิดว่าเออ่ดาราเขาจะล้างจานได้โอ้ทำได้หมดทำได้หมดค่ะเขาไม่เชื่อเขาไม่ก็มั่นใจว่าดาราเขาจะทำกับข้าวได้อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมน้องหัวยน้อน ขอบครนทคะที่ดูอยู่นะคะบ้านใครนะที่มีอะไรเด็ดๆสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็ติดตามที่ี่ใหม่ก่อนใครนะคะได้ที่ฟินฟินชาแนลในบัคก้าบูดทีวีนะคะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ